สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ พบกับผมเช่นเคยครับ TANET UBPATAM ครับ วันนี้ก็นำท่านมาพบกับ Komatsu PC 120นะฮะ Komatsu PC 120รุ่น 3นะฮะมาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์4สูบ4จังหวะนะฮะ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ ไมแท็ก70 เซนครับ roller 7ตัว carrier roller 7ตัว carrier 1นะฮะ ติดหัวแยกครับ ตัวแรงในตำนานนะฮะ ปะทะกับตัว SK 140 LC ครับ โอ้โห มาผ่านมาเจอพอดีนะฮะ กำลังแยก ปูนนะฮะ ยอดแล้วครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันนะตอนนี้ ทำงานคู่กันแล้วครับคนละฝั่งนะฮะ Komatsu PC 120รุ่น 3นะฮะติดหัวแยกครับ ควันพุ่งเต็มที่เลยครับ แรงๆเลยนะฮะแอร์ธรรมชาติครับ หัวเก๋งฟูไปแล้วครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น SK 140 LC นะฮะ Kobe SK 140 LC รุ่น 11นะฮะมาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์4สูบ4จังหวะนะฮะระบายความร้อนน้ำมันน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ เครื่องยนต์ Isuzu 4JJ ครับ 65.4 กิโลวัตต์นะฮะ 40 กิโลวัตต์ 89 แรงม้าครับ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ 14 ตัน 200 กิโลนะครับสำหรับเจ้า Kobe SK 140ครับบุจี 0.6 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะฮะ สวยครับ LC รุ่น 11 นะฮะ SK 140 LC รุ่น 11 ครับ ก็ ตั้งแต่นานแล้วฮะที่ผมถ่ายไปครับที่ก็เพิ่งมาเจอตัวจริงครับ สภาพยังใหม่เลยนะนี่น่าจะเป็นรถใหม่นะ ขึ้นเทรลเลอร์ 12 ล้อมานะฮะ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ 14 ตันนะฮะ จำไม่ค่อยได้ มาพร้อมปั๊มคาวาซากิ K7V นะฮะสำหรับเจ้า Kobe SK 140 LC นะฮะ